ให้ผมออกกล่องสิอาจารย์ไปเข้ากล่อง โอ้แล้วมันเนี่ยมันเพลงของอัว
ฮะ
มันเป็นเพลงของอัว
ไม่รู้กูเห็นดนตรีขึ้นกูก็มันมาเลย
ไปต้องเดี๋ยวเขาเรียก
ไอออกก่อนใช่ไหม ได้
อาจิพ่อ มีหน้าที่คอยดูแลปักกวักเช็คถูกุฏิ อาจารย์ สาเหล็กไล่ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ อาจารย์ โอ้ อาจารย์ อาจารย์ขอโทษครับขอโทษครับ เขามีเจ้าพ่อกวงอูนี่เจ้าพ่ออะไรอ่ะ
กวงติง
แน่ไม่ออกมาฤาษีมาไม่ใช่เมืองจริงนะมาของอัว
ก็เพลงเขาเล่นอย่างนี้กูออกยังไงล่ะ
อ๋อ
เขาเล่นหน้าผาเจ๊กกูก็ต้องรำเจ๊กกันดิ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วพวกปักกวักเช็คถูเรียบร้อยแล้วกูติมาใหม่
ดีมากดีมาก
เป็นไง ไม่ไรแล้วเดี๋ยวว่ามีน้ำชามาให้ รับ
เป็นไงวะเนี่ย
อาจารย์
อะไรเนี่ย
ว่ามีน้ำชามาให้
อ๋อลืมมีน้ำชาด้วยเหรอ
เดี๋ยวมาให้จะได้คอไม่แห้ง
เนี่ยมันรับงานเยอะแล้วเนี่ย ช่วงนี้เขาเทศมหาชาติอ่ะ
แล้วก็แก้วเกิลก็ไม่มีแล้วจะทำไง
อ๋อ
ลืมมันทำไมมาขี้ลืมยิ่งแก่ยิ่งขี้ลืม
ไม่มีแก้วเหรอ
ไม่มีแก้วอะไรสิทำไง
กูมี นี่
อ้อเนี่ยมันพร้อมไหม
กูมี
อะไร
น้ำชาอะไรอ่ะอูหลงเปล่า
เดี๋ยว อูหลงเลยนี่นะ
กาสามม้านะ
ฮะ
กาสามม้าม้าต้องขี่กัน3ตัวด้วยนะ
ตาพยังโหบินเลย
เอามา เอ๊ะแก้วไอ้จอกน้ำชาแปลกๆว่ะ
กิ่งเป็นไงกิ่งเป็นไง ละมุงละมุง
ฟิน
ฟิงอะไรเลยเหรอ
ฟินเวอร์
สายไหลสายไหล จิบจิบจะไล่ของสายแล้วจะร้องลิเกเขาเรียกลิเกอะ อาจารย์นิมงก่อนอ๋อเขามีนิมงค่าน้ำร้องน้ำชา แล้วน้ำเนื้อก็ไม่มีให้อาจารย์มาถอย แล้ว คอแห้งแน่เลย
เอาผ้ากราบมาที่ผ้ากราบผู้หญิงประเคนนะแต่กูอาบัติ
เรื่องเยอะอีก
ผู้หญิงอ่ะ
โอ้แม่ ปูให้ลีปูให้ลีอ๋อต้องรับประเคนเดี๋ยวยัดขาเลยนะพระอาจารย์ เนี่ยมะผมพี่ทุกถกเลยลูกศิษย์ไม่ไล่เลย
เอาละ
อ่ะ
นิพพานปัจจโยโหตุอายุวันโนสุขัง
เอาให้ลูกศิษย์ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับครับให้ร่างให้รวยให้ร่างให้รวยโอ้ให้ร่างให้รวยขอบพระคุณครับเนี่ยนะ
มึงจะได้เยอะกว่ากูซะมั้ง
ไม่เป็นไรพ่ออาจารย์นะผมรู้แล้วพระอาจารย์
เดี๋ยวให้พอก่อนนิพพานปัจจโยโหตุ
นั่งเลยเหรอ
อย่าเอาปลาร้ามาตั้งที่พระจะนั่ง
เกี่ยวอะไรกับพระ
มันคันตูดพระไอ้เวร
ควาย
เอ้ยหยิบนะไม่แตะต้องเงิน
จริงเหรอ
หยิบให้หน่อย
งานเสร็จผมหมด
ใจดำ
ก็พระหยิบไล่ๆไง
ให้แล้วคืนนี้ป่วยนะ
อ๋ออาจารย์หยิบไปเร็วๆ
ชักไป
เอามา ไป
ตรงนี้ต้องรักษาภาพ
ดีมากดีมากพระอาจารย์นะอยู่ในสิ่งอาจารย์ทางนี้ทางนี้ทางนี้อาจารย์ ถ้าทางนี้เอาย่ามไปเลยพระอาจารย์
เฮ้ยนี่มันเลยเพลงยัง
โอ้แล้วมันยิงเลยสารไล่เหรอ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ อายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ นี่โอ้จองหมกเลยป่ะเนี่ยเห็นเก้าอี้ติดแต่จงกรมนั่งกระสิงอ่ะ ตูดว่าไม่กล้านั่งเลยอ่ะติดไว้เป็นแถบหมดเลย
เขามาเล่นบ่อย
อ๋อเหรอ พระอาจารย์เรียบร้อยแล้วโอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวเอาใส่ย่ามไว้นะ พอแล้ว